สวัสดีครับ พบกับพวกเราบอล อ.บ.ต. ครบเครื่องเรื่องฟุตบอลอีกเช่นเคยนะครับ
วันนี้เราจะมาพรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของนิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ดเตะสนามเอติฮัดสเตเดียมเวลา 19:30 น.ก่อนจะไปรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ผลงานการพบกัน 3 นัดล่าสุดของทั้งสองทีม เป็นแมนซิตี้ชนะไป 2 นัด และเสมอกันไป 1 นัด ผลงาน 3 นัดล่าสุดของแมนซิตี้ชนะ 2 เสมอ 1 โดยนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปชนะบริสตอลซิตี้ไป 3-0 ใน FA คัพมา ส่วนผลงาน 3 นัดล่าสุดของนิวคาสเซิลเสมอ 1 แพ้ 2 โดยนัดล่าสุดเพิ่งแพ้แมนยูในนัดชิงคาราบาวคัพ 2-0 ความพร้อมก่อนเกมของเจ้าบ้านแมนซิตี้จะไม่มีสเตฟานออเตกากับจอห์นสโตนที่บาดเจ็บ และเช็คฟิตเอเมริกราปอตส่วนนอกนั้นพร้อมลงสนามกันทุกคน 11 ตัวจริง ที่คาดว่าแมนซิตี้จะส่งลงสนามในระบบ 4-3-3 ประกอบด้วย ผู้รักษาประตู เอเดซอน โมราเอส หลัง 4 ตัว คายวอลเกอร์ มานูเอล อาคานยี รูแบน เดีอาส นาธาน อาเก กลาง 3 ตัว อิลคาย กุนโดกัน โรดิโก เอนานเดส เควิน เดบรอย ส่วน 3 ประสาน ริยาด มาเรส เออร์ลิง ฮาแลนด์ และแจ็ค กรีลิช ส่วนความพร้อมของนิวคาสเซิลจะขาดบรูโน่ กิมาเรส เอมิล คาร์บและแมตต์ ทาร์เก็ตที่มีอาการบาดเจ็บ ส่วนนอกนั้นพร้อมลงสนามกันทุกคน 11 ผู้เล่น ที่คาดว่านิวคาสเซิลจะส่งลงสนามในระบบ 4-3-3 ประกอบด้วย ผู้รักษาประตู นิกโป๊ป หลัง 4 ตัว คิรานทริปเปีย ฟาเบียนชา สเวนบอตมัน ดานเบิร์น กลาง 3 ตัว ชอนลองสตาฟ โจวิลล็อก โชเอลินตัน ส่วน 3 ประสาน มิเกล อันมิรอน อเล็กซานเดอร์ อิซัก และอลองแซงมักซิแมง เกมคู่นี้คาดว่าเจ้าบ้านแมนซิตี้จะมาเดินหน้าบุกไล่ pressing ตั้งแต่นาทีแรกและนิวคาสเซิลก็จะมาตั้งรับแพ็กกลางและหลังให้แน่นแล้วรอสวนกลับโดยอาศัยตัวอันตราย ที่ป่วนแมนซิตี้นัดที่พบกันครั้งก่อนอย่างแซงมักซิแมงเล่นงานซิตี้ทางด้านแมนซิตี้ฟอร์มก็เริ่มกลับมาดุดันอีกครั้ง หลังชนะรวดมาทั้งสองนัด แถมยิงได้ถึง 7 ประตู แสดงถึงความมั่นใจของบรรดาแนวรุกของทีม เกมนี้เป็นเกมที่สำคัญต่อซิตี้เป็นอย่างมาก ที่พวกเขาต้องเก็บชัยชนะให้ได้ เพื่อที่จะทำแต้มจี้ตูดจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลให้เหลือ 2 แต้มอีกครั้ง แต่ก็ถือเป็นเกมยากเกมหนึ่ง ที่จะต้องเจาะแนวรับนิวคาสเซิลที่ฤดูกาลนี้เล่นได้อย่างแข็งแกร่ง ส่วนนิวคาสเซิลเพิ่งเสียขวัญมานัดก่อน หลังจากทำได้เพียงรองแชมป์คาราบาวคัพจากการพ่ายแพ้แมนยูมา 2-0 พวกเขาจึงต้องลืมความผิดหวังนี้ให้เร็วที่สุด และรวบรวมสติกลับมาให้ได้ เพื่อที่จะทำแต้มลุ้นพื้นที่ top four ต่อไป เพราะลิเวอร์พูลจี้ตูดพวกเขามาเหลือ 2 แต้มแล้ว นัดนี้พวกเขาต้องเล่นด้วยความอดทน และเล่นให้เหมือนนัดแรกที่เจอกันกับซิตี้ ถ้าพวกเขายังหวังจะมีแต้มกลับออกไปอย่างน้อยหนึ่งแต้มแต่ถึงกระนั้นด้วยความที่แมนซิตี้เรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้อีกครั้ง ประกอบกับนิวคาสเซิลช่วงหลังฟอร์มก็ drop ลงไปอย่างชัดเจนทำให้เกมนี้เชื่อว่าแมนซิตี้จะเปิดบ้านชนะนิวคาสเซิลไปด้วยสกอร์2-1 ครับถ้าดูแล้วฟังแล้วถูกใจ โปรดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราบอล อ.บ.ต. ครบเครื่องเรื่องฟุตบอลด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ